ครับสวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมานำเสนอในเรื่องของการทำราวพริกไทยนะครับผมก็คือราวพริกไทยของเรานะครับ ก็พอดีพริกไทยที่เราปลูกไว้ 6-7 เดือนนะครับตอนนี้เริ่ม เลื้อยขึ้นที่เสาปูนแล้วนะครับผมนะครับวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะมีเสาปูนนะครับยางรถจักรยานยนต์แล้วก็ลวดนะครับมามัดนะครับเป็นชั้นๆให้เข้าไปตอนนี้เขาเริ่มไต่ขึ้นมาเราก็จะมาทำนะครับก็ยางรถจักรยานยนต์เก่าๆนะครับ เราก็ไปขอ จากร้านซ่อมรถจักรยานยนต์มานะครับมาขอเขาแล้วก็จะมีเหล็กนะครับเหล็ก3หุ่นนะครับเรามาตัด2ท่อนความยาวก็ให้เท่ากับ ขอบยางรถจักรยานยนต์นะครับผมนะครับแล้วก็จะมี ลวดนะครับอีกอันนึงนะครับเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะมาใช้ยึด รัดนั่นเองนะครับ เราก็จะมาทำง่ายๆนะครับเมื่อกี้เราทำไปแล้ว2อันนะครับเราก็จะใช้ยางรถจักรยานยนต์ขึ้นไปวางด้านบนนะครับแล้วก็จะใช้ลวด ใช้ เหล็กนะครับที่เราตัดมานะครับมาแหย่เข้ารู เสาปูนนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะยึดกับล้อรถจักรยานยนต์นะครับ <coughs> ระวังนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ยางรถเข้าไป ตรงร่อง นะครับเราเอาเหล็กใส่เข้าไปนั่นเองนะครับ ค่อนข้างจะทำยากสักนิดนึงนะครับชั้นบนนะครับเพราะเราต้องใช้บันได นะครับ ใส่เข้าไปแล้วนะครับแล้วเราก็ใช้ตัวเหล็กอีกอันนึง นะครับสอด เดี๋ยวมุมด้านบน ครับ อาจจะยากนิดนึงนะครับ แต่ก็ทำได้อยู่นะครับ ใส่เข้าไปแล้วนะครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมี ลวด2เส้นนะครับขึ้นไปยึดด้านบนนะครับ แล้วก็ตัดลวดไว้ ใช้บันได ครับ ขึ้นไปด้านบน เราก็ใช้ ลวดร้อยลงไปที่ รู เสาปูนด้านบนนะครับมุมใดมุมคนละมุมนะครับและหลังจากนั้นเรามาเราก็ มารัด กับยางล้อรถจักรยานยนต์แล้วก็เหล็กที่เราสอดขึ้นมานะครับ แล้วก็ปลายลวดเราก็เสียบเข้าไปในล้อจักรยานยนต์สักนิดนึงนะครับ เพื่อป้องกัน นะครับ การทิ่มตามมือนั่นเองนะครับ ฝั่งนี้เดี๋ยวต้องขอใช้บันไดนิดนึง ครับ ลวดนี้เราตัดมายาวมาเผื่อไว้นะครับจริงๆเราอาจจะตัดสั้นสักนิดนึง เพื่อสะดวกในการทำงานครับ นี่เราตัดมายาวหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับก็เสียบลวดเข้าไปข้างในล้อจักรยานยนต์นะครับ ประมาณการนี้ครับผม ก็102เส้นนะครับ เก็บปลายลวดเข้าด้านในนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเราสามารถยืนได้นะครับ บนกระถางต้นไม้ ครับก็ประมาณนี้นะครับผมราวพริกไทยของเรานะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมใกล้ๆกันนะครับผมนะครับ ก็ราวพริกไทยของเรานะครับทำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ใช้เสาปูน หน้า3นะครับฝังลงไปที่ปลอกท่อนะครับเราใช้เสาปูนหน้า3ฝังลงไปที่ปลอกท่อนะครับ ปลูกพริกไทยไว้ในวงบ่อนะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับก็เราปลูกมาประมาณ 6-7 เดือนนะครับตอนนี้พริกไทยเราเริ่ม เลื้อยขึ้นมาแล้วนะครับเลื้อยขึ้นมาเราก็มาทำนั่งร้านให้เขาครับจนกว่าเขาจะสูง ถึงข้างบนก็ใช้เวลาอีกเป็นปีนะครับที่เราทำเผื่อไว้นะครับจริงๆเราทำแค่2ชั้นนะครับเพราะว่า กว่าจะได้2ชั้นนี่ก็ใช้เวลาเป็นปี2ปีนะครับพริกไทยนะครับใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับเราก็ทำไว้นะครับ ก็มีหลายราวนะครับที่เราทำไว้อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็ค่อนข้างจะหลายสิบต้นอยู่นะครับก็ขึ้นหมดแล้วนะครับ อันนี้เราก็มาทำวิธีการทำนั่งร้านง่ายๆนะครับผม ก็เป็นล้อรถจักรยานยนต์วัสดุอุปกรณ์เก่าๆนะครับตามร้านเราไปขอเข้ามานะครับ แล้วเราก็ไปซื้อลวดเล็กๆมาเส้นหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้เหล็กที่เรามีอยู่นะครับเหล็กเก่าเหล็ก3หุ่นนะครับเราก็มาตัดเท่ากับ ล้อรถจักรยานยนต์นะครับแล้วก็เราก็ใช้เสาปูนถามว่า ทำเสาไม้ได้ไหมเสาไม้ก็ได้นะครับผมแต่ว่าปัญหาคือปลวกที่ชอบขึ้นตามเสาไม้ครับผมนะครับก็ความคงทนจะสู้เสาปูนไม่ได้นะครับลงทุนครั้งเดียวก็ ใช้ได้นานนะครับบางทีเสาปูนใหญ่เราเหลือเราก็ มาแขวนไว้เนี่ยอย่างต้นนี้ครับไม่สูงจนเกินไปนะครับ เสาไม่มีรูมีข้างบนนะครับ เราก็เลยทำแค่นั่ง ชั้นเดียวนะครับ ก็ตอนนี้กำลัง ออกลูกเยอะแยะอยู่นะครับ เราก็มาตอนกิ่งไว้นี่ก็เป็นพริกไทยนะครับ ผมง่ายๆใช้วัสดุอุปกรณ์ที่เรามีอยู่นะครับ ในการทำนั่งร้าน ให้เขานะครับเขาจะได้มีที่เลื้อยไปนอกเหนือจากที่เขาจะขึ้นที่เสาอย่างเดียวนะครับ เราก็ทำไว้ หลายต้นอยู่ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ขึ้นดีนะครับ ต้นนี้นะครับ ช่วงที่เราเป็นเสาไม้มีปลวกขึ้นนะครับ ทำให้ต้นเขาได้รับความเสียหายนะครับ เราก็เลยมาเปลี่ยนเสาไม้ออก เราก็เลยมาเปลี่ยนเป็นเสาปูนแทนนะครับ ตอนนี้เขา ยังไม่ตายนะครับ เริ่มแตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับ ตอนนี้เราก็ทำนั่งร้านไว้ คิดว่าอีกไม่นานเขาจะแตกยอดออกมาเยอะนะครับ หลังจากที่เรา เติมปุ๋ยไปแล้วนะครับ ผมครับ ก็เป็นวิธีการง่ายๆนำการ ทำนั่งร้านให้กับต้นพริกไทยนั่นเองนะครับเพราะพริกไทยเป็นพืชที่ปลูกครั้งเดียว จะเก็บเกี่ยวหลังจาก2 ปีไปแล้วจะเก็บเกี่ยวได้ตลอดนะครับ ในนานหลายสิบปีนะครับ ค่อนข้างจะ ตายยากแล้วก็ที่สำคัญเขาอยู่ในชอบอยู่ในพื้นที่ กึ่งร่มกึ่งแดดนิดนึงนะครับลำไรเราก็ปลูกนะครับ กว่าช่วงไม้ป่าเราจะโตนะครับ เราก็ปลูกต้นมะฮอกกานีไว้ ห่างประมาณร่วม1 เมตรนะครับ ก็อยู่ใกล้กับต้นไม้ ไม้ผลด้วยแล้วก็ ไม้ป่านะครับ เป็นโซนก็จะห่างๆจะมีแสงลงมานิดนึงนะครับ ก็ปลูกผสมผสานกันไว้นะครับ ช่วงพริกไทยนะครับ ก็เป็นการทำนั่งร้านแบบง่ายๆอีกแบบหนึ่งนะครับ ผม ก็มานำเสนอในรูปแบบของนั่งร้านพริกไทยครับวันนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกๆคนด้วยนะครับ ผมฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม